ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
ครูเปิ้ลมาแล้วนะคะ ช่วงเวลาของทุกๆคนนะคะ กับภาษาไทยน่ารู้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพร้อมกับหลากหลายเรื่องราวเช่นเคยนะคะ
ใช่แล้ว วันนี้น้องๆจะต้องคิดตามไปด้วยนะในขณะที่ฟังครูเปิ้ลกับพี่นิตานะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีคำในภาษาไทยขึ้นต้นให้หนึ่งคำ แล้วให้น้องๆลองนึกซิว่ามันมีคำในภาษาไทยอะไรบ้างนะที่ขึ้นต้นด้วยคำนี้ค่ะ คือคำว่าขัด คำว่าขัดอ่ะก็คือขวางไง ไม่ให้ทำอะไรได้สะดวก
อืม
เหมือนเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีอะไรมาติดติดขัดขัดอย่างนี้ น้องๆน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่านอกจากคำว่าติดติดขัดขัดที่เราใช้แล้วเนี่ย คำว่าขัดอ่ะ มันสามารถเอามาเป็นตัวเป็นคำตั้ง เขาเรียกว่าคำตั้งเนาะ แล้วก็สามารถจะต่อเป็นคำศัพท์ในภาษาไทยเราได้อีกเยอะแยะเลย
อืม
จริงๆ หมวดคำแบบนี้มีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ก็จะทยอยมาเล่าให้น้องๆฟังเนาะ วันนี้เอาคำว่าขัดมาก่อนดีกว่า
ค่ะ
นะคะ นี้ครูเปิ้ลนำมาจากเพจภาษาไทยคือของหวาน เขาก็จะรวบรวมความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยเอาไว้เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาฝากน้องๆกันเนาะ อ่ะ เราเริ่มที่คำแรกเดี๋ยวพี่นิตาเป็นน้องๆให้ครูเปิ้ลด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะคุณครูขา
เนาะ อ่ะ คำแรกนะคะ ต้องรู้จักแน่นอน ขัดขวาง
เห็นเยอะ
เนาะ ขัดขวางก็คือทำเป็นไงคะ ทำให้แบบติดติดขัดขัดเมื่อกี้นี้ที่เราพูดไปเนาะ ทำให้ไม่สะดวกค่ะ ถูกขัดขวางในการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยคำว่าขัดเนาะ แล้วก็มีคำมาเพิ่มก็คือคำว่าขวางค่ะ เป็นขัดขวาง ต่อไปค่ะ ขัดข้อง ก็ขัดเหมือนกัน
อืม
จะสังเกตว่าพอคำตั้งแปลว่าขัดแล้วเนี่ย ความหมายของคำมันจะเป็นในลักษณะถึงทำอะไรก็ไม่สะดวก ใช่ไหม อย่างขัดข้องก็คือไม่ยอมให้ทำ
ค่ะ
ไม่ตกลงด้วย หรือว่าติดขัดนั่นเอง
อืม
นะคะ อาจจะสังเกตว่าคำ
จะได้ยินบ่อย
อ่า คำตั้งว่าไว้ยังไงความหมายมันจะเป็นไปในแนวทางคล้ายๆกันเลยนะคะ
ๆค่ะ
หรืออีกคำหนึ่งขัดขา
<chuckles> แกล้งเพื่อนบ่อย
อ่า ใช่ ก็คือขัดขวางเพื่อไม่ให้ทำอะไรได้สะดวกนะคะ นะ ก็เรียกว่าขัดขาเหมือนกันนะ ขัดขืนค่ะ อันนี้ก็ขัดเหมือนกันเนาะ
อืม
ไม่ประพฤติตาม
ค่ะ
ไม่ทำตามนะคะ เห็นไหม สี่คำไปแล้วความหมายก็เป็นการทำอะไรไม่สะดวกเหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วมีอะไรอีก นอกจากมีสองคำมันยังมีสี่คำด้วยนะ อย่างเช่น
สี่ค่ะ
ขัด เอ่อ ขัดแข้งขัดขา
โอ้ ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าคำซ้อนสี่พยางค์ ในภาษาไทยเราอาจจะมีเยอะเลย จะสังเกตว่าขึ้นต้นด้วยขอไข่ เป็นเสียงเคอหรือเสียงขอไข่เหมือนกันทั้งสี่คำเลย ขัดแข้งขัดขานะคะ
ค่ะ
แข้งกับขาก็คือเหมือนอวัยวะในร่างกายของเราอย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วเอาคำว่าขัดอะมาเป็นคำตั้งนะคะ
อืม
ก็แปลว่าจงใจขัดขวางเพื่อไม่ให้ทำให้สะดวกนั่นเองนะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีขัดเขิน อ่า อันเนี้ยมันจะความหมายมันจะไปอยู่ที่คำหลังนะคะ
ค่ะ
เขินเนี่ยก็คืออายอะ เขินอายอะค่ะพี่นิตานะคะ
อืม
แต่เขาเติมคำว่าขัดไปข้างหน้าด้วย อะไรอีก ขัดแข็ง
ขัดแข็ง
คำนี้ อืม อาจจะไม่เคยได้ยินมา ไม่ค่อยคุ้นไหมคะ
ค่ะ ไม่คุ้น
แปลว่าอ่า ไม่อ่อนน้อม
อื
เป็นกริยาท่าทางอย่างหนึ่งนะคะ
ม
ก็ดูแข็งไง คล้ายๆแบบว่า ไม่ได้แบบเป็นเด็กแบบน่ารักอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่
ค่ะ
ไม่ได้มีสัมมาคารวะมากสักเท่าไหร่นะคะขัดแข็งเนาะ
อืม
คำนี้ดีกว่า ขัดคำนี้เนี่ยความหมายเปลี่ยนไปเลย น้องๆจะเคยรู้จักไหม ขัดเขมร
<laughs> ไม่คุ้นเลยค่ะ
อา มันหมาย มันเหมือนถกเขมรนะ ก็คือแบบนุ่งผ้าโจงกระเบนน่ะค่ะ แล้วก็มีการแบบดึง
อ๋อ
ดึงชายของผ้าให้สูงร่นขึ้นไปเหนือเข่า อันนี้ความหมายจะไม่ได้เกี่ยวกับการติดขัดละ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นคำในภาษาไทยของเราเนี่ยค่ะ บางครั้งเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยน เขาเรียกอะไร เปลี่ยนความหมายไปบ้างก็มีเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงตามความหมายของรูปศัพท์เสมอไปเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะ จะเหมือนนะคะ อ่ะ อย่างคำว่าขัดคออย่างเงี้ย
อือ ๆ
จะเน้นไปเกี่ยวกับการพูดไหม
ค่ะ
เหมือนพูดแย้งกันไปมาเนาะ ทำให้แบบไม่สะดวกอะ อย่างสมมุติใครเขาพูดอะไรอยู่แล้วเราก็ไปขัดคอเขาอย่างเงี้ย คนพูดก็จะแบบไม่ค่อยแบบพอใจเท่าไหร่นะคะก็คือไปขวางเขานั่นเอง
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ยังมีอีกนะ ขัดเคือง
ขัดเคือง อา ได้ยินบ้าง
อืม ก็คือโกรธ
ขัดเคืองใจ
ใช่ โกรธเพราะว่าถูกขัดใจนั่นเอง
ค่ะ
ใช่ไหม มันมีอะไรมาขวางเรา ทำให้เรารู้สึกแบบว่า อืม มันจะดีอยู่แล้วเชียว ก็มีอะไรมาขัดนะคะ อันนี้ขัดเคืองเนาะ แล้วก็เมื่อกี้มีคำว่าขัดใจใช่ป่ะ
ค่ะ
ขัดใจก็เป็นอีกหนึ่งคำ ก็คือโกรธอะ เพราะว่าทำไม่ถูกใจ ไม่ยอมตามใจ อย่างเด็กๆอะก็ชอบให้แบบคุณพ่อคุณแม่ตามใจใช่ป่ะ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่บอกว่า อืม ไม่เอาตามเรื่องนี้ตามใจไม่ได้ลูก อะไรเงี้ย ก็จะเกิดอาการขัดใจขึ้นมา
<chuckles>
ผู้ใหญ่อย่างเราก็เป็นใช่ป่ะ
เป็นค่ะ
เราก็อยากเป็นเด็กไง อยากถูกตามใจ แต่พอถึงเวลา
อืม
อืม ไม่ได้ ก็ถูกขัดใจอยู่เรื่อย
<chuckles>
นะคะ บางทีก็ขัดใจตัวเอง
ค่ะ
อยากจะทำอย่างนี้ โอ้ ทำไม่ได้งานเยอะเหลือเกิน อะไรเงี้ย
ไม่ได้ดั่งใจ
อยากจะ อยากจะอ่านนิยาย
อืม
อยากจะดูซีรีส์ อ้อ ทำไม่ได้
อืม
ยังมีงานที่ต้องแก้ไขอยู่ หรือต้องมีงานทำเยอะเลย อะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ มีขัดอะไรอีก ขัดจังหวะ คล้ายๆขัดคอเหมือนกันนะ แต่ว่าขัดคอเน้นการพูดใช่ป่ะ แต่ขัดจังหวะคือเน้นการกระทำ แทรกเข้ามาในขณะที่เขาทำอย่างอื่นกันอยู่อะนะคะ ขัดจังหวะขึ้นมาอาจจะใช้กับการพูดได้ด้วย เช่นเราพูดอยู่แล้วมีคนมาพูดขัดจังหวะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อะไรอีกนะ ขัดดอก
<chuckles>
นี่คำนี้น้องอาจจะแบบ
<chuckles> ไม่คุ้นไหมคะ?
อาจจะไม่ค่อยคุ้น อ่า ใช่ก็คือ
แต่คุณพ่อคุณแม่น่าจะคุ้นค่ะ <laughs>
<chuckles> อาจจะแบบส่งคล้ายๆแบบดอกเบี้ยอะ <chuckles>
ค่ะ
ส่งอะไรไปทำอะไรเพื่อขัดดอกก่อนอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะส่งคนไปรับใช้อะไรอย่างนี้นะคะ
อา
ตังยังไม่มีให้ส่งคนไปรับใช้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีขัดตมาดค่ะ หรือขัดสมาธิเออ
ค่ะ อา
ก็คือท่านั่งเวลาไปนั่งสมาธินั่นเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นภาษาปากแบบผู้ใหญ่อะเขาก็จะพูดขัดตมาดขัดตมาดแต่จริงๆถ้าเป็น อ่า คำที่ถูกต้องก็คือขัดสมาธินั่นเองนะคะ
แล้วเวลาเขียนธอธงมีสระอิไหมคะ?
มีสิคะ เขียนสมาธิ
โอเค
อืม แต่อ่านสมาธินะคะ
ค่ะ
อ่า น้องๆก็จะต้องเขียนให้ถูกด้วยนะ ซึ่งคำว่าขัดสมาธิเนี่ย หรือไอ้ขัด ขัดสมาธิที่เราต้องเขียนให้ถูกต้องเนี่ย ก็เป็นท่านั่งเนาะ นั่งคุเข่าเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แบะลงที่พื้นแล้วเอาขาไขว้กันนะคะจะขาขวาทับขาซ้าย
อืม
ขาซ้ายทับขาขวาก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ก็เป็นท่านั่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขัดตาค่ะขัดตาหรือว่า
ขัดตาค่ะ
เออ ดูไม่ถูกตาดูไม่เหมาะสมอ่ะ หรือแบบขัดลูกตาก็ได้ ขัดลูกหูลูกตาก็ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
มีขัดตาแล้วก็ต้องมีขัดตาทับ อันนี้เวลาไปรบอย่างเงี้ย
โอ้
ยกทัพไปตั้งชั่วคราวก่อนกันแบบไม่ให้ข้าศึกรุกล้ำเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่าขัดตาทับ ขัดตำนานค่ะ
หือ
อันนี้ใช้กับการสวดมนต์
อืม
พี่นิตารู้ไหม มันคือการแบบสวดบทนำเป็นทำนองก่อนจะสวดมนต์นะคะเรียกว่าขัดตำนาน
อือ อืม
อืมคำนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินนะคะ
ไม่คุ้นค่ะ
ใช่ ขัดบทค่ะ อันนี้ก็แทรกอีกเหมือนกัน เขายังพูดไม่จบเรื่องเลยก็ขัดเข้ามา
ค่ะ
เมื่อกี้เราเจอหลายคำเลยใช่ไหมคะ คล้ายๆขัดบทก็คือขัดจังหวะ ขัดคอ
ขัดคอ
เออ
ค่ะ
เนาะ ขัดเบาค่ะ
หือ
อ่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับขัดขวาง
<chuckles>
แต่ก็เกี่ยวนิดนึงนะ เหมือนการถ่ายปัสสาวะ แล้วแบบไม่ค่อยออกอ่ะค่ะ เรียกว่าขัดเบา เป็นการถ่ายปัสสาวะนะคะ ขัดยอกค่ะ หรือขัดยอกอ่ะ แต่เขียนขอไข่นะ ก็คือเคล็ด
ค่ะ
เคล็ดขัดยอกอะค่ะ
ค่ะ
รู้สึกเคล็ด รู้สึกเจ็บปวด อย่างเวลาเราไปออกกำลังกาย หรือว่าทำอะไรผิดท่าเนาะ
ปวดเมื่อยเนื้อตัว
อ่า ใช่ เดี๋ยวนี้ทำอะไรนิดหน่อยผิดท่านิดนึงไม่ได้นะ เด็กๆเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่วัยครูเปิ้ลกับพี่นิตานี่ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> ค่ะ
เอี้ยวผิดนิดนึง อืม
<chuckles> เจ็บนะ <chuckles>
มันขัดยอกนะคะ <chuckles>
<laughs>
เป็นไปตามวัย
ค่ะ
อ่า อะไรอีก ขัดลาภค่ะ
อา
ไม่ชอบเลย
ค่ะ
เนาะ ทำให้ไม่มีโชคนั่นเอง <chuckles>
ค่ะ
จะได้ลาภอยู่แล้วเชียวถูกขัดนะคะ ขัดลำก็คือเกี่ยวกับปืนเนาะอาการที่กระสุนปืนค้างติดอยู่ในลำกล้องนั่นเอง
กล้อง
ยิงไม่ไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขัดลำกล้อง
อา
อันนี้ก็เป็นเรื่องของถ่าย ถ่ายปัสสาวะไม่ค่อยออก แต่เป็นของผู้ชายค่ะ
อ๋อ
อ่า เมื่อกี้ขัดเบาก็จะเป็นของผู้หญิง อืม
ค่ะ
แล้วก็ขัดหนักค่ะ อันนี้จะเป็นมีเบาแล้วก็มีหนัก อ่า ก็จะเป็นแบบถ่ายอุจจาระไม่ออกนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ขัดห้าง
หือ
อ่า อันนี้เป็นการทำที่พัก ที่พักเอาไว้ในป่าบนต้นไม้อย่างเงี้ย
อ๋อ
คอยดูแบบยิงสัตว์แบบเนี้ยค่ะ ห้างอะ
ค่ะ
ไปสร้างห้างหรือว่าที่พักเล็กๆเอาไว้ในป่านะคะ
อืม
แล้วก็ขัดหูค่ะ
อือฮึ
ก็คือฟังแล้วมันแบบไม่เข้าหูเลย ฟังไม่เพราะเสนาะหูอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าขัดหูค่ะ
อืม
อ่า ก็จะเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าขัดค่ะน้องๆ เป็นไงคะ
เยอะมากค่ะ
ใช่ เนี่ยคำในภาษาไทยเราอ่ะ ลองเอามาจัดหมวดหมู่นะ ก็จะมีแบบนี้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังก็จะนำคำอื่นๆมาฝากน้องๆอีกค่ะ
พี่นิตานับได้ ยี่สิบหก คำเลยค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลย เนี่ยเห็นไหมคำในภาษาไทยน่ะ ตั้งต้นด้วยคำเดียวแตกลูกได้เยอะ
จริง เยอะมาก บางคำอาจจะคุ้นหู บางคำอาจจะเคย่
ใช
ใช้ บางคำไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
อา บางคำก็เป็นแบบคำเก่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะ อย่างขัดเขมรเนี่ย โอ้
ไม่รู้เลย
เราก็ไม่ไม่ค่อยเคยได้ยินค่ะ
อืม
แต่อย่างน้อยทุกอย่างเป็นความรู้หมดเนาะน้องๆค่ะ
ค่ะ
เรารู้ไว้ไม่เสียหลายอยู่แล้ว
พี่นิตาก็เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับน้อง ๆ ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เรียนไปด้วยกัน
แต่วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะครูเปิ้ลขา
เดี๋ยวเราพบกันใหม่
ได้ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล